สวัสดีครับพบกับผมครับเบบอยนะครับจากช่อง แมงกาบี้ ฟิล์ม นะครับ ทักทาย FC นะครับสำหรับค่ำคืนนี้เนาะนะครับ เมื่อเช้านะครับแมงกาบี้ไปตลาดเนาะก็เลยไม่ได้ทำคลิป แล้วก็ช่วงบ่ายก็ มีธุระที่ต้องทำอยู่ ก็เลยไม่ได้ทำคลิปนะครับ โอเค คลิปของวันนี้ก็จะลงช้าที่สุดก็คือลง ช่วงกลางคืนช่วง ก่อนไลฟ์สด นะครับผม คลิปนี้นะครับก็จะพูดกับการที่เราไปสอบใบขับขี่นะครับที่จังหวัดสุโขทัยนะครับผม ก็เป็นการสอบใบขับขี่เป็นครั้งแรกนะครับผมไม่เคยทำมาก่อนนะครับก็ ตื่นเต้นดีนะครับคลิปนี้ก็จะมาเล่าประสบการณ์นะครับที่เพิ่งได้ไป สอบมานะครับ ก็แมงกาบี้เดินทางออกจากบ้านประมาณ 7 โมงกว่านะครับแต่ว่าจริงๆผมตื่นตั้งแต่ ก่อน 6 โมงนะแต่ว่าเราอาบน้ำเตรียมตัวอะไรมันก็กินข้าวด้วยอะไรด้วยก็พร้อมเดินทาง 7 โมง ที่ขนส่งสุโขทัยนะครับจะเปิด 8 โมงนะครับแต่เขานัด เข้า อบรมนะครับ 8 โมงครึ่งซึ่งผมเองเนี่ยก็เดินทางไป 8 โมง 20 กว่านาทีนะครับก็ถือว่ายังทันอยู่นะครับ ก็ช่วงเช้าเนาะเราก็ไปยื่นมีบัตรประชาชน มีใบรับรองแพทย์มี2อย่าง นะครับ หลังจากนั้นก็ขึ้นไปชั้น3มันจะมีอยู่3ชั้นนะครับขึ้นไปชั้น3จากนั้นเนี่ยนะครับก็เข้าไปในห้องนะครับแล้วก็ ครั้งแรกเลยอ่ะนะครับเขาก็ให้ออกมานอกห้องก่อนเพราะว่าข้างนอกมันมี อุปกรณ์ในการทดสอบ สมรรถภาพ นะครับก็มีว่าให้เรานั่งเก้าอี้ แล้วเราก็มองไปข้างหน้ามันก็จะมีป้ายที่มีสีต่างๆนั่นคือด่านแรก ก็จะชี้ให้ดูว่าสีนี้สีอะไรจะเป็นจุดวงกลมถ้าเรามองไกลๆมันก็จะเล็กแต่ถ้า เรามองในระยะที่เราเห็นเนี่ยเราจะรู้ว่ามันสีอะไร นะครับ โอเค อันดับที่2ก็คือการเหยียบไฟเบรก นะครับ อันนี้ใช้เท้าขวาอย่างเดียวนะมันจะมี2เหยียบก็คือเหยียบคันเร่งกับเหยียบเบรก นะครับ เราเหยียบคันเร่งเนี่ย สักพักหนึ่ง เหยียบค้างไว้นะครับมันเป็นสีแดงแล้วมันจะขึ้นสีเขียวแล้วให้เรารีบแตะเบรกถ้าเราแตะทันเราก็ผ่านถ้าแตะไม่ทันไม่ผ่านนะครับ แล้วก็อันดับที่3นะครับก็คือเรื่องของสายตา ซึ่งเขาจะมีเหมือนจอยนะจะมี เดินหน้าถอยหลัง นะครับ มันจะมีเสาอยู่2ต้น ครูเขาก็จะเลื่อนเสาออกไปให้ห่างแล้วก็ให้เรานะเลื่อนเสาให้มันเสมอกันอย่างนี้ ซึ่งตรงเนี้ยที่ผมทำรอบแรกไม่ผ่านเพราะว่าเราไม่มั่นใจครับ มันตรงกันไหมเพราะว่าเราก็ไม่เคยเนาะ นะครับ ปรากฏว่ารอบแรกผมไม่ผ่านผมต้องทำอีกรอบนึงถึงจะผ่าน นะครับซึ่งอันนี้ยากอยู่นะครับต้องใช้สมาธิดีๆ นะครับรอบแรกถือว่าผมตื่นเต้นด้วยแล้วก็ผมก็รีบไปหน่อยก็เลยไม่ผ่านนะครับ แล้วอันดับที่3ก็คืออันดับที่4เนาะก็คือเอาหน้า ไปมองตรงจอแล้วก็เอาจมูกแตะไอ้ตรงพื้นเนี่ยมั้งแล้วก็เขาก็จะมีแสงสีขาวอยู่ทาง ซ้ายกับขวา ให้เราบอกว่าแสงสีขาวที่เราเห็นอยู่ทางซ้ายหรือขวา คือเรามองด้วยสายหางตาครับ มันจะอยู่หางตาครับมันจะไม่อยู่ตรงกลางแสงให้อยู่ซ้ายขวาอย่างนี้ อันนี้คือผ่านอันนี้ง่ายครับ <laughs> จากนั้นนะครับ ก็เสร็จจากช่วงเช้าก็ประมาณสัก 10 โมงกว่าแล้วนะครับก็เข้าห้องประชุม ก็คราวนี้ก็ เขาก็จะมีเช็คชื่อนะครับมีเรียกไปสแกนนิ้วเพื่อทำประวัติลงในคอม นะครับแล้วก็ ดูกฎจราจร นะครับศึกษากฎจราจรนะครับก็คืออบรมคำว่าอบรมก็คือเขาจะมีจอ ฉายนะครับจอใหญ่ นะครับให้เราดูเหมือนเราเปิด YouTube ดูนั่นแหละแต่ว่ามันจอใหญ่ นะครับว่าการขับขี่ เครื่องหมายจราจรนะครับเกี่ยวกับการขับรถโดยตรงแล้วก็หลายๆอย่าง นะครับ โอ้โหง่วงมากทุกคน <laughs> ก็ อบรมไปจนถึง เกือบเที่ยงนะครับแล้วเขาก็ ปล่อยไปกินข้าวนะครับแล้วเขานัดบ่ายโมงต้องเข้ามาอบรม นะครับก็คือได้มีเวลาพักก็1ชั่วโมงนะครับ ซึ่งวันนั้นนะผมก็ไม่ได้มีเวลาถ่ายคลิปอย่างนี้หรอกครับผมถ่ายแค่คลิปสั้นๆอีตอนที่ ผมกำลังจะออกไปกินข้าว นะครับ แล้วก็รีบกินข้าวแล้วก็รีบเข้ามานะครับ แล้วก็ มาถึงช่วงบ่ายโมงเนาะก็คือก็อยู่อีก ประมาณ2ชั่วโมงครึ่ง นะครับ2ชั่วโมงครึ่งเลยนะ ก็คือบ่าย 2 ครึ่งเลยนะอยู่ในห้องอบรมเนี่ย นะครับ เขาให้ดูเสร็จใช่ไหมเขาก็แจก บัตรมาให้เรา ก็คือเป็นบัตรที่นัดนะครับ ก็คือสอบ ใบขับขี่เนี่ย2วัน ที่สุโขทัยทำ2วัน นะครับ ช่วงบ่ายเนี่ยก็คือขับ รถ ข้อปฏิบัติ มอเตอร์ไซค์ก็ ไม่ยากเท่าไหร่ นะครับส่วนอีกวันหนึ่งก็คือวันจันทร์ นะครับวันจันทร์นะครับวันที่28นะครับผมเองต้องไปสุโขทัยอีกรอบหนึ่งเพื่อที่จะสอบข้อกานะ ก็ 8:30 นนะครับก็ยังดีนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้วันอาทิตย์แมงกาบี้ก็จะติวข้อสอบ นะครับที่จะ สอบใบขับขี่นะครับคือเราต้องเตรียมพร้อม แล้วก็ จากการที่อบรมอ่ะเราก็ได้รู้ว่า ป้ายต่างๆมันมีความหมายว่าอย่างไร กฎหมาย ที่เกี่ยวกับ จราจรเกี่ยวกับอุบัติเหตุหรือเกี่ยวกับ รถเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับผมคิดว่าผมน่าจะทำได้ นะครับ ก็บางอันก็ยากอยู่นะแต่เราคราวนี้เราต้องทำความเข้าใจว่ามันคืออะไรนะครับผม แต่ผมมั่นใจว่า ถ้าผมขยันดูแนวข้อสอบแล้วก็ใส่ใจเรื่องนี้นะไม่ได้ใส่ใจเรื่องอื่นยังไงผมก็ทำได้ นะครับ วันจันทร์ นะครับ ก็คือ ช่วงเช้า ถ้าสอบเสร็จเนี่ย ถ้าเราผ่านเนี่ยก็คือเราไปถ่ายรูปทำบัตรได้เลย นะครับถ้าใครไม่ผ่านมันก็จะมีสอบแก้ตัวอีกครั้งหนึ่งในวันนั้นก็คือน่าจะเป็นรอบบ่าย นะครับ ถ้าสมมุติว่าสอบแก้ตัวอีกครั้งหนึ่งไม่ผ่านเขาจะนัดวันอื่นที่มาสอบอีกนะครับจนกว่าจะผ่านนะครับนะครับ ที่ผมไปอ่ะส่วนมากจะมีเด็กๆน้องๆมหาลัย ในช่วงวัยของมหาลัยนะที่ เขาได้ไปสอบกันนะครับเด็กๆนั่นแหละนะครับ ก็อบรมก็มีนั่งหลับเนาะครูเขาก็ ลุกให้ไปล้างหน้านะครับคนที่นั่งหลับก็คือน้องๆนะที่นั่งหลับ ก็ อีกแค่วันเดียวทุกคน นะครับ ก็เป็นประสบการณ์ผมนะครับผมก็ไม่เคยสอบใบขับขี่มาก่อนเพราะว่ายังไม่เคยมีเนาะก็คืออันดับแรกเลยเขาบอกว่า ถ้าเราสอบผ่านเนี่ย ใบขับขี่ใบแรกผมเนี่ย จะมีอายุได้2ปี หลังจากหมด2ปีแล้วเราต้องมาต่อ นะครับ ถ้าเราต่อเนี่ยเราไม่ต้องมาอบรมในห้องแล้ว เราจะอบรมในออนไลน์ในมือถือ หรือจอคอมก็ได้เราเข้าไปในนั้นลงชื่อแล้วก็นั่งดูแล้วก็ นะครับเซ็นชื่อ แล้วมาสอบ นะครับแล้วมาสอบนะครับผม ก็คิดว่าข้อสอบมันน่าจะอันเดียวกันนั่นแหละ นะครับลืมบอกไปว่า ข้อสอบเนี่ย มันออกรวมนะ ทั้งรถ จักรยานยนต์แล้วก็รถยนต์ เหมือนกันเลย ข้อสอบใช้อันเดียวกันเลยทุกคนนะครับเพียงแต่ว่าการสอบปฏิบัติ ต้องสอบแยกอยู่แล้วมอไซค์ก็มอไซค์รถยนต์ก็รถยนต์แต่ไอ้ข้อเขียนไอ้ข้อการอันเดียวกัน อบรมก็อันเดียวกัน นะครับ ตอนแรกเลยผมคิดว่าเขาอบรมเฉพาะแบบคัดประเภทไง มอเตอร์ไซค์อีกฝั่งรถยนต์อีกฝั่งหนึ่งต้องอบรมแยกกันแต่ไม่ใช่ อันเดียวกันแต่ผมก็คิดว่ามันก็ดีนะไม่ต้องเสียเวลาแล้วก็ ถ้าเกิดว่าผมมีรถยนต์แล้วผมมาสอบใบขับขี่รถยนต์เราก็จะได้ประสบการณ์ว่าเนี่ย มันเป็นแบบนี้นะมันก็ไม่ยากหรอกมันจะไปยากไอ้ตอนที่ ถอยรถ เข้าที่หรือเดินรถเข้าที่นี่แหละน่าจะเป็นถอยหรืออะไรสักอย่างนี่แหละนะครับ มันจะยากประมาณช่วงนั้นแหละมั้งนะครับ ก็เกียร์มันมี2ประเภทเนาะก็คือเกียร์ กระปุกกับเกียร์ออโต้ถ้าเป็นเกียร์ออโต้จะง่ายกว่า นะครับ อันนั้นเอาไว้ก่อน เราเอาเรื่องของ มอไซค์ก่อน นะครับ โอเค ก็กำหนดการนะครับที่แมงกาบี้นะครับตอนนี้ผมรอแค่ใบขับขี่อย่างเดียวนะครับ ผมถึงจะออกเดินทางได้ รอแค่สิ่งเดียวเท่านั้นซึ่งสำคัญมาก นะครับ ก็ ถ้าผมออกเดินทางเนี่ย ผมต้องพก3สิ่งนี้ก็คือ 1 ใบขับขี่รถยนต์ นะครับอันดับ 2 สำเนา เล่มเขียวสมุดประจำตัวรถคู่มือรถนั่นแหละ ถ่ายสำเนาเอาไว้ นะครับ อันดับ 3 บัตรประชาชน ของเราต้องพกเอาไว้ นะครับอันนี้คือด่านแรกถ้าเราเจอด่านเนี่ยเขาก็จะตรวจอันนี้เราก่อน เขาก็จะดูใบขับขี่เราก่อนอันดับแรก แล้วเขาก็อาจจะต้องตรวจบัตรประชาชนว่าเราเป็นคนไทยไหมอะไรไหมนะครับก็ต้องตรวจอยู่แล้ว แล้วก็ อันดับ3ก็ต้อง ดูสำเนาเล่มเขียวว่ารถที่เราขี่นี้ รถ ถูกกฎหมายไหม มีเล่มทะเบียนไหม ไม่ใช่รถลักขโมยใช่ไหม นะครับแล้วก็ที่สำคัญเขาจะดูอะไรครับ ดู ภาษีพรบไงว่ามันหมดอายุไหมถ้าหมดอายุก็เสีย ค่าปรับ แต่ของผมเนี่ยต่อใหม่นะครับ นอกจากนั้นเขาก็ดูอะไรครับหมวกกันน็อก ไม่ใส่โดน กระจกถ้าถอดออกไม่ใส่ก็โดนนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเรื่องท่อไอเสียดัดแปลงไม่ใช่ท่อเดิมของมัน ทำเป็นเสียงดังโดนนะครับ ท่อเดิมแต่เอาไปผ่าให้มันดังก็โดน หรือไปใส่ท่ออื่นที่มันมีเสียงดังก็โดนนะครับแต่รถผม เป็นรถสภาพเดิมๆทั้งคันท่อไม่ดังกระจกพร้อมหมวกกันน็อกพร้อม นะครับ ผมก็รออย่างเดียวคือใบขับขี่ ผมเลยตั้งใจที่จะ พรุ่งนี้เตรียมพร้อมเรื่องการติวข้อสอบเพราะว่า วันจันทร์เราเดินทางเนี่ยเราไม่มีเวลาละเราต้องเดินทางจากบ้านไปคือไปถึงสอบเลยไง เพราะฉะนั้นพรุ่งนี้ก็เต็มที่ นะครับใช้ความจำว่าเราดูข้อนี้ข้อนี้ข้อนี้ เอาให้ได้ นะครับ ไม่แน่นะครับผมอาจจะสอบได้คะแนนเต็ม50เต็ม50ก็ได้ นะครับรู้สึกว่าเขา จะเอา45ข้อ ต้องผ่าน45ขึ้นไป ถ้าผ่านถ้าสมมุติว่าสอบได้44ก็คือตกนะก็ต้องซ่อมใหม่ นะครับ คราวนี้มันอยู่ที่ตัวบุคคลแล้วนะครับก็คือการสอบข้อกาเนี่ย ครูเขาไม่สามารถช่วยเราได้ นะครับอย่างเรื่อง ตรวจสมรรถภาพเนี่ยของร่างกายเนี่ยเขาช่วยได้ หรือการขับขี่หรืออะไรยังไงเนี่ยเขาช่วยเราได้แต่ไอ้เรื่องข้อกาเนี่ยเขาช่วยเราไม่ได้นะเพราะเราต้องทำเอง รู้สึกว่าข้อสอบอะให้เราทำในคอมนะ เดี๋ยวนี้ก็ทันสมัยเนาะแต่ก่อนต้องเหมือนนักเรียนอะก็ต้องมากาใส่กระดาษแล้วก็ต้องมาตรวจใช่ไหม แต่เดี๋ยวนี้เขาจะตรวจในคอมแล้วก็ นั่นเลยไม่ต้องเปลืองกระดาษ นะครับ ยังไง FC ก็เป็นกำลังใจให้แมงกาบี้ด้วยนะครับวันจันทร์ที่28นะครับ เมษายนแมงกาบี้ต้องเดินทางไปที่ สำนักงานขนส่งสุโขทัยอีก1วันเพื่อสอบใบขับขี่ให้ผ่าน นะครับผม หลังจากนั้น แน่นอนครับ วันที่30มิถุนายนไม่ใช่30เมษายน จะไปเดือนนู้นอีก30เมษายนก็คือเป็นวันเดินทางที่ผมต้องเดินทางเข้ากรุงเทพ ก็คือวันที่1เป็น งานไหว้ครู นะครับของอาจารย์ผม นะครับสำนักบรมครูหลวงปู่ใหญ่เพชรเกษม71เป็นสำนักสักยันต์ นะครับซึ่งแมงกะบี้ก็สักยันต์มาเต็มหลังอะนะครับ นะครับผมก็เป็นลูกศิษย์เขามาตั้งนานตั้งแต่เป็นวัยรุ่นแล้ว นะครับไปสักตั้งแต่สมัยโอ้โห เพิ่งเริ่มเข้ากรุงเทพใหม่ๆก็น่าจะเป็นอายุ16 17อะไรประมาณเนี้ยช่วงวัยรุ่นนะที่ไปสัก นะครับจนปัจจุบันก็อายุ40แล้วอ่ะ โอ้ ไม่น้อยนะทุกคนเกือบ20 ปีอ่ะเป็นศิษย์นะ ครับ ศิษย์ไม่ลืมครูบาอาจารย์เนาะนะครับผมอยู่ที่ความเชื่อและความนับถือนะครับบางคนก็ไม่ได้เชื่อเรื่องรอยสักก็ไม่เป็นไรแต่ผมเป็นลูกศิษย์เขา นะครับ เราก็ศรัทธาในครูบาอาจารย์ของเรานะครับเรื่องแบบนี้ก็ไม่เชื่ออย่าลบหลู่เนาะนะครับ โอเคครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบคลิปก่อนนะครับ พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับสวัสดีครับ